ครับกล่าวสวัสดีครับกล่าวสวัสดีผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะไป เที่ยวน้ำตกทีลอเลกันครับ ในทริปนี้ก็จะมี บริจาคของด้วย ครับ ตอนนี้ก็จอดพักรถอยู่ครับ เบรกใหม่ อยู่ที่บ้านแม่แม่กองคีแม่กองคีนะครับ มีลำธาร ไหลผ่านพอดีเลย ไม่รู้ว่าชื่อแม่น้ำอะไรนะ แต่ว่าน้ำใสมากเลย ตอนนี้มี ชาวบ้านมาสองคนนะครับ ไม่รู้ว่า เขามาหาอะไร น่าจะหาปลานะครับ ถือวิงมาด้วย เป็นคุณยายสองคนนะครับ เดี๋ยวไปถามแกดูแกทำ อ่าอันนี้หาอะไรครับ หาปลาเหรอครับ หาปลาใช่ไหมครับ ปลา
我哥把嘎嘎嘎嘎的，阿哥嘎来，
<laughs>
来来用。
ได้ยังครับ ที่ที่อยู่ด้านหลังอ่ะ ได้ยัง ได้ปลายัง เดี๋ยวขอดูนะครับ อ๋อ ได้แล้วนะครับ ปลาตัวเล็กตัวหนึ่ง
หมอดื้อหมอนี่ หมอบูหมอหมอค่ะ
เป็นวิถี ชาวบ้านใน ท้องถิ่นนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเตานะครับ เตาย่าง เดี๋ยวย่างในน้ำเลย ย่างหมูกินข้าวกัน พักกันตอนกลางวันครับ พักรถกัน ตอนนี้กำลัง เริ่มเดินทางนะครับ จะไปลงเรือ
โรงเรียน
ล่องล่องเรือหารัก จะไปทีลอเลกันเรือตอนนี้เราไปเตรียมไว้ที่นู่นแล้ว แต่เมื่อเช้าแล้ว นี่คือบรรยากาศรอบๆ พี่ภูมิครับ พี่ภูมิเชียงรายครับ ฉายา นี่ก็มีเรือเรา เรือเราสองลำครับสีเหลืองกับสีดำ ดูแม่น้ำแม่น้ำน่าจะไหลแรงมาก เชี่ยวอยู่พอสมควรครับ
ใจดูบาเวน่ะบิวอ่ะบ่
ตอนนี้กำลังเริ่มออกเดินทางนะครับ
เป็ดเดินนั่งกันแบบอีกค่ะอาเกียร์ด้วยกันแน่
กำลัง พี่พี่เป็ดนะครับเป็นคน
อีเป็ด
ฮะ
พาย นำทางไป
ไม่ได้พายเรือมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ นานไปไหมครับ
คนนี้เชื่อถือไม่ค่อยได้
ครับมุมนี้สวยมากครับ ตอนนี้มามาทันแล้ว มามาทันอีกอีกเรืออีกลำแล้วครับ อ่า อ่าเนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศตอนเย็น ตั้งแคมป์กัน ทำกับข้าวกินกันตอนนี้เปียก ไป น้ำตกอ่าทีลอเลมา
ตอนนี้เรายังไม่ได้
บรรยากาศกำลัง
เพราะว่ายาวออก
อ่า
วิ่งสายสวยมาก
เอาเสื้อเสื้อผ้านะครับที่มันเปียก
ยาพ่นจมูก
เรือคว่ำแล้วทีนี้ เสื้อผ้าเปียกหมดเลย อันนี้ทำอะไรที่เด็ดผักกูดใช่ไหมครับ
อันนี้เด็ดผักกูดจะผัก
อ๋อครับ
ผัก เออไม่ใช่ผักกูดไฟแดง
อ๋อผัดผักกูดไฟแดงใส่น้ำมันหอย
มาที่นี่มาที่นี่จางก็ไม่เอามาเนี่ย
อ๋อจานไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มี
เดี๋ยวใส่ใบไม้กินก็ได้
ข้าวสารก็ไม่เอามา
เรากินแบบ คนสมัยก่อนมีเท่าไหร่ก็กินแค่นั้น
โอเคครับ
ได้ข้าวได้ข้าว
ตอนนี้ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้ว กำลังจะกินข้าวเย็นกัน เมนูก็มีอ่าผัดผักกูดแล้วก็ทอดปลา แล้วก็แกง
อ๋อตักข้าวอีกอันนึงเอาไปได้ดีกว่า
น่าจะ แล้วก็ใส่ฟักทองครับ
มีไหม
มีอีก
ที่บ้านเธอมีไหมมี
ได้ละมาเลย ชิลมากเลยค่ะกลับมาจากที่เราเลเออเออ สามชาเบาๆ เออ
ชีวิต เหมือนพินกรีดสาย เล่นไปตามลายไปตามสายเสียงเพลง คนนี้ใจนี้มือนี้ ชีวิตเขามีแต่ดนตรีบรรเลง
พินคือเสียงคือสื่อ ที่สายสื่อ และยุติธรรม ประกอบเสียงร้องลำนำ ที่ขับลำมานานหลายปี คือเลือดเนื้อวิญญาณ ร่วมขับขานคุณงามความดี ตราบชีวิต ยังมี ชีวีไม่เคยหมดแรง
กี่ป่ากี่เขาเคยผ่าน กี่สายทานกี่ท้องทะเล เคยแรมร้อนร้อนเร่ ไม่รวนเร มีแต่ลูกลุย พูดแล้วอย่าหาว่าคุย ที่กล้าลุยเพราะยังมีวิญญาณ วิญญาณแห่งความหลัง วิญญาณเมื่อครั้งรำเค็ญ บนกองเกวียนยากเข็น ด้วยความอยากเห็นสังคมดีงาม
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปการเดินทางไปน้ำตกทีลอเลนะครับ แล้วก็ บริจาคของด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจ อยากทดลองไปเที่ยวน้ำตกทีลอเลนะครับ ไปเที่ยวกับ เพื่อนครอบครัวหรือว่า แฟนนะครับ ก็ แนะนำเลยครับอยู่ที่ จังหวัดตากนะครับอำเภออุ้มผางนะครับ มันก็ต้อง ถ้าถ้าต้องการไปน้ำตกทีลอเลนะครับ ก็ต้องติดต่อล่วงหน้าครับ เพราะว่ามันต้องมีการเตรียมตัว อย่างเช่นเตรียมช้าง เตรียมเรือ นะครับ แล้วก็คนพายเรือด้วยนะครับแต่ของผมโชคดีนะครับ ที่ว่ารู้จักกับ พวกพี่เขาในพื้นที่นะครับ พี่เขาก็ นิสัยดีกันทุกคนครับ น่ารักครับ น่ารักทุกคนเลย น้ำตกทีลอเลที่พี่เขาแนะนำนะครับ ก็ส่วนมากจะแนะนำไปช่วงประมาณปลายปีครับธันวาพฤศจิกาประมาณเนี้ยครับ น้ำจะพอดีครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจ อยากร่วมเดินทางทริปกับเรานะครับ เช่นไปบริจาคของหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับ กับน้องๆที่ อาจจะไม่มีโอกาสเท่าคนอื่นนะครับ กิจกรรมก็จะมีทำอาหารกลางวัน หรือว่ากิจกรรมสันสันทนาการนะครับ หรือว่า ใครที่มีความรู้ด้านไหนก็สอนน้องๆได้ครับ มันก็แล้วแต่ที่เราจะ วางแผนกันไปนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับกลุ่มของผมก็ยังไม่ยังไม่ใหญ่มากครับ ยังไม่โตมาก แต่ว่าก็ทำกันด้วยใจครับ ไปด้วยใจ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราคือการให้ให้แล้วก็มีความสุขก็แค่นั้นครับผม แต่ขอบอกก่อนเลยนะครับ ถ้า จะไปเที่ยวน้ำตกทีลอเลนะครับ ต้องฟิตร่างกายต้องเตรียมร่างกายให้ดีมากมากๆเลยครับ เพราะว่าเหนื่อยมากครับ <laughs> ทั้งไปทั้งกลับเลยครับ แต่ว่าสนุกรับรองครับว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ สนุกมากๆ แบบมันผมก็คิดว่ามันน่าจะที่สุดในในชีวิตแล้วครับ ที่ที่เที่ยวมาที่นี่สนุก ครับ แล้วก็เสพธรรมชาติ บรรยากาศดีมากครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งทำใหม่ครับ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ การตัดต่อก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวขอ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ